พรุ่งนี้ก็จะถึงวันนัดที่ต้องไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะ วัคซีนที่จะใช้ฉีดในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัคซีนของSinovacนะคะ ก็เหมือนทุกคน ทุกคนก็ได้ฉีดตัวนี้หมดนะคะ สำหรับSinovacนะคะ Sinovacก็เป็นวัคซีนจากประเทศจีนนะคะ ค่ะ ก็คือวัคซีนอันนี้ค่ะ มันจะเป็นวัคซีนที่ให้ฉีดเพื่อลดความรุนแรงนะคะ ค่ะ แล้วก็ถึงฉีดแล้วก็ยังมีโอกาสติดเชื้ออยู่ คุณหมอก็บอกอยู่ว่าหลังจากฉีดแล้วก็ยังคงต้องใส่แมส ค่ะ เว้นระยะห่าง ล้างมือ แล้วก็ต้องป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่เราเคยทำค่ะ แต่เพียงแต่ฉีดวัคซีนมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดความรุนแรงนะคะ หลังการติดเชื้อ ทำให้ลดภาระของคุณหมอ คุณพยาบาลในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็จะได้เก็บเตียงเอาไว้ให้ผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยที่อาการหนักๆนะคะ Side effect ก็ Side effect มัน มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ แต่ถ้าคนที่แบบมีภูมิต้านทานที่แบบว่าดีอยู่แล้ว แข็งแรงอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องกังวลอะไรเนาะ อย่างน้อยก็ฉีดวัคซีนก็ยังดีกว่าไปติดเชื้อมานะคะ ค่ะ ส่วนตัวคิดว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้น่ากลัว ไม่ได้น่ากลัวเท่าการไปติดเชื้อนะคะ อย่างน้อยวัคซีนมันก็เป็นเชื้อที่ตายแล้ว ต่อให้เราฉีดเข้าไปมันก็เป็นเชื้อแค่นิดหน่อย คือพอแค่กระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายเราให้มันสร้างขึ้นมาแค่นั้นนะคะ มันได้เป็น มันไม่ได้เป็นอันตรายแบบว่ารุนแรงเท่ากับการไปติดเชื้อมานะคะ ถ้าเทียบกับความเสี่ยงที่ต้องไปติดเชื้อแล้วอาการรุนแรงอะค่ะ หรือว่าฉีดดีกว่าค่ะ ฉีด ฉีดเพื่อที่จะไม่ให้เราอาการรุนแรงเวลาที่เราติดเชื้อหรือได้รับเชื้อนะคะ ถ้าคนแข็งแรงแข็งแรงอะ เอาจริงๆ ต่อให้ไปติดโควิดจริงๆอะค่ะ ก็แทบจะไม่แสดงอาการเลยด้วยซ้ำกับคนที่แข็งแรงบางคนเนาะ แต่อันเนี้ยก็คือเป็นวัคซีนอะ วัคซีนก็คือเชื้อที่มันตายแล้ว อืม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวมันขนาดนั้นเนาะ เราควรที่จะกลัวเชื้อเป็นๆมากกว่าที่จะมากลัวเชื้อที่ตายแล้วในวัคซีนนะคะ <laughs> Side effect มีแน่นอนค่ะ วัคซีนทุกตัว เราฉีดอะไรที่เป็นวัคซีนมันก็จะมี side effect อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนอะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ค่ะ ระหว่างการกลัววัคซีนกับการกลัวติดเชื้อเป็นๆนะคะ ก็ลองลองชั่งตวงวัดดูนะคะว่าเรากลัวอะไรมากกว่ากันนะคะ ค่ะสำหรับคนที่มีโอกาสได้ฉีดนะคะ ก็อยากให้ฉีดนะคะ เพื่อเพื่อตัวของเราเองแล้วก็เพื่อลดเพื่อที่จะได้ลดภาระของคุณหมอ คุณพยาบาล ที่โรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้ก็คือทำงานกันหนักหนักเกินตัวมากแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราฉีดวัคซีนแล้วเรามีภูมิแล้ว อาการเราก็จะไม่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ ก็คือมันไม่ได้เคลมว่าคุณจะไม่ติด แต่มันก็ยังดีกว่าที่คุณติดแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะรอดหรือไม่รอดนะคะ อย่างน้อยเราฉีดวัคซีนแล้วเรามีภูมิแล้ว เราก็รู้ว่าเราจะไม่เป็นภาระให้คุณหมอให้คุณพยาบาลนะคะสำหรับการฉีดวัคซีนนี้นะคะ ก็คือฉีดเพื่อลดความรุนแรงนะคะ ลดความรุนแรงหากเราต้องไปติดเชื้อหรือรับเชื้อมานะคะ อย่างน้อยเราอาการเราก็จะได้ไม่หนักถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ ถ้าเราได้รับวัคซีนมาแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็เหมือนการได้รับวัคซีนทั่วไปอะไรอย่างนี้แหละ ส่วนตัวจุ๋มเองนะคะ เคยเป็นไข้หวัดใหญ่ คือมีความรู้สึกว่าไข้หวัดใหญ่อะค่ะ มันเป็นอะไรที่หนักหน่วง น่าจะหนักหน่วงมากๆค่ะ ก็ถ้าผ่านใครที่ผ่านไข้หวัดใหญ่มาได้นะคะ การฉีดวัคซีนนะคะ ครั้งนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ น่าจะชิลละค่ะ สำหรับของหนุ่มเองนะคะ ก็ลงทะเบียนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เป็นโควต้าของบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ร้านยานะคะ ก็คือของจุ๋มเองก็จะอยู่ในบริษัทยา เป็นกลุ่มเสี่ยง เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหลัก เป็นด่านหน้า ก็ทุกคนก็ทำงาน เหนื่อยไหมเหนื่อย เสี่ยงไหมเสี่ยงค่ะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนก็ถ้ามีความสามารถที่แบบจะอยู่บ้านได้ก็พยายามอยู่ที่บ้านนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้านเราปลอดภัยที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องออกไปข้างนอก ไม่ต้องออกไปเผชิญกับโรคร้าย ไม่ต้องออกไปเสี่ยงนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการรับวัคซีนยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้หนุ่มจะเก็บข้อมูลแล้วก็เอามาแชร์ด้วยกันอีกทีหนึ่งนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ <laughs> ฉีดนะคะ ฉีดเพื่อลดภาระคุณหมอคุณพยาบาลค่ะ